สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน Scary Teacher 3D โดย part นี้มีชื่อว่า Party Pooper ผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อนนะ แต่ถ้าดูจากภาพหน้าปกก่อนเข้าเกมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวอะไรกับเค้กปาร์ตี้สักอย่าง เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูเลย เราจะเล่นเป็นตัวผู้ชายเนาะ Time to Miss Birthday เหมือนจะเป็นงานวันเกิดของคุณครู Scary หรือมั้งหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองไปดู อันนี้ก็คือคุณครู Scary กำลังเดินเดินไปไหนอะ น่าจะเดินไปเอาเค้กนะ ให้ผมเดา แล้วก็ไม่เห็นตัว อ๋อ คุณครูสแกรี่เดินออกจาก Kitchen Room นะ ก็คือห้องครัว เดินไปไหนนะ เดินเข้าสู่โถงกลางหรือเปล่า อ๋อ เดินเข้าสู่โถงกลางจริงๆด้วย ผมเห็นเค้กตั้งอยู่บนโต๊ะนะ แต่ว่าด่านนี้มันให้ทำอะไรอะ ผมไม่แน่ใจ อันนี้ คือ
I like tea so much.
คุณครูสแกรี่ Find the fire checker หาไฟแช็กมาจุดเทียน หาไฟแช็กเหรอ เขาบอกว่าให้หาไฟแช็ก หาไฟแช็ก แล้วไฟแช็กมันจะอยู่ไหนได้วะ งั้นเดี๋ยวผมลองเดินไปห้องโถงกลางก่อนเนาะ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะว่า ไฟแช็กที่เขาพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไหม แต่ว่ามันบอกว่าให้หาไฟแช็กนี่ ใช่ไหม ไฟ checker เดี๋ยวผมลองใช้อันนี้ดูก่อนนะ มันบอกว่าอะไรอ่ะ The fire checker always in chase on left side อยู่ทางซ้ายของบ้านเหรอ โอเค เขาบอกว่าไฟแช็กอยู่ทางซ้ายของบ้าน ผมเองก็ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนเนาะ ก็เลยอาจจะเก่งๆ งั้นเดี๋ยวเราไปหาทางซ้ายของบ้าน อือฮึ ทางซ้ายของบ้าน งั้นเข้าประตูนี้เลยแล้วกัน เผื่อมันเจอ ประตูนั้นรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เปิดไปเราจะจ๊ะเอ๋กับคุณครูสแกรี่ไหม ตอนนี้คุณครูสแกรี่กำลังเดินลงมาจากชั้น2 เราขึ้นไปข้างบนเลยได้ปะ ขึ้นไปข้างบนง่ายกว่านะผมว่า แล้วตอนนี้ผมก็ถือเทปกาว เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดคลิก ฮะ อ๋อ เทียน อ๋อ เทียนปลอม ไฟแช็กเกอร์ก็คือเทียนเหรอ อ๋อ ผมนึกว่าไฟแช็ก ผมแปลผิดนี่หว่า เราน่าจะต้องเอาไอ้เทียนตัวนี้นะ ไปปักบนเค้กวันเกิดอันเมื่อกี้ แต่ว่าเดี๋ยวรอโอกาสเหมาะๆก่อน ตอนนี้เหมือนคุณครูสแกรี่กำลังป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆเค้กเลย ถ้าเราไปตอนนี้เดี๋ยวโดนคุณครูจับได้แล้วโดนทำโทษอีก มันจะดูไม่ดี ตอนนี้คุณครูเขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่นอกบ้านเหรอ ใช่ไหม ถ้าผมดูไม่ผิด เหมือนคุณครูจะอยู่หน้าประตูบ้านนะ ผมจำกรงดักหนูตรงนั้นได้ เดี๋ยวรอคุณครูเขาไปที่ห้องครัวหรือห้องอะไรก่อนนี่แหละ รอสักแป๊บเนาะ รอสักแป๊บ อือฮึ ตอนนี้คุณครูเขาขึ้นไปชั้นที่2 นนผมเห็นนะ คุณครูเขาไป ขึ้นชั้นที่2เขาน่าจะไปเข้าห้องอะไรสักอย่าง รอก่อนนะ รอให้แบบทางสะดวกก่อน เราค่อยเปิดเข้าไปเนาะ ถ้าสมมุติเราเข้าไปเลยตอนนี้มันจะดูไม่ดี อือฮึ แล้วก็เดินลงมา อ๋อ คุณครูเขาเลี้ยวขวาเนี่ย เลี้ยวขวาไปไหนอะ ตอนนี้ผมกำลังดูลาดเลาอยู่นะ เพื่อเป็นการ save ตัวเอง อะฮะ คุณครูเข้าไปที่ห้องดนตรีหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ ตอนนี้ได้โอกาสแล้ว เราก็เอาเทียนนี้ไปปัก Make do it รูปเค้ก candle ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราหนีออกนะ หนีออกไปข้างหลังนี้แล้วกัน อ่ะ เราก็หนีออกเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมารอดูฉากจบว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ทำการเอาเทียน อะไรแบบ เหมือนเทียนไหว้พระไปใส่แทนที่เทียนวันเกิดเนาะ คุณครูสแกรี่จะมีความรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เรามาสำรวจนะ นี่ไงเทียนอยู่นี่นี่หว่า ใช่ไหม เออ จริงๆด้วย นี่ไงเทียน อันนี้คืออะไรอะ แก๊สไลน์ แก๊สเหรอ แล้วเอาริบบิ้นมาทำไมอะ อ๋อ ต้องเอาริบบิ้นไปพันเทียนด้วยหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เอาริบบิ้นไปปลอมแปลงเทียน เออ ผมก็ลืมเลย เดี๋ยวรอ อ๋อ ไม่ต้องนี่หว่า คุณครูสแกรี่เขาก็เห็น อ๋อ มันไม่ใช่เทียน มันคือพลุ ฮะ อ้าว ทำไมคุณครูบอกว่าเราเฟล เราน่าจะลืมเอาอันนั้นแน่เลย ลืมเอาผ้าเทปพัน เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ เริ่มใหม่ น่าจะลืมเอาผ้าเทปพัน เพราะว่าคุณครูเขาจับได้ไง เดี๋ยวดู มา เปิดฉากก็เหมือนเดิมเลย คุณครูสแกรี่ก็จะเดินไปนั่งตรงโถงกลาง รอ แต่เมื่อกี้เราเจอแล้วนะว่าพลุมันอยู่ตรงไหน พลุเหมือนพลุอะมันจะอยู่ที่ ข้างซ้ายของบ้านเนาะ ข้างซ้ายของบริเวณบ้านอยู่บนพื้นหญ้าด้วย เราจะไปเอาเทียนตรงนั้นมาแล้วเราก็ปัก หลังจากที่เราเอาเทียนปักเนี่ย เราก็จะเอาผ้าเทปมาพัน ให้สีของเทียนมันมีลักษณะที่ คล้ายกับ เทียนแบบเทียนวันเกิดจริงๆ จำได้ว่าเมื่อกี้เราหาพลุเจอแถวนี้ ไฟแช็กเกอร์ เปิดนะ นี่ไง เราก็เจอ ไฟแช็กเกอร์ แล้วก็เก็บมาเลย ทีนี้พอเราเก็บมาแล้ว เราเตรียมตัวเข้าบ้านอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราต้องหาโอกาสเหมาะๆนะ เราจะไปเข้าแบบผีผามไม่ได้ คุณครูสแกรี่เขากำลังไปไหนอะ เขาน่าจะเข้าไปที่ห้องอะไรสักอย่าง รอ อ่าฮะ เราก็ไปเลยแล้วกัน ไหนๆคุณครูเขาก็เล่นอันนี้แหละ แล้วเราก็เอาเทียนเอานี้มาพัน นี่มันก็จะเนียนแล้วทีนี้เราก็วิ่งออกไปเลยข้างนอก อุ๊ย โดนกรงดักหนูด้วย พลังงานลดไปตั้งเยอะเลย แต่รอบนี้น่าจะได้แล้วแหละผมคิดว่านะมันน่าจะถูกแล้วมันไม่น่าจะผิดหรอกว่าคุณครูสแกรี่เขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเราเอาเทปพันไงมันเนียนทีเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้หรือเปล่า นี่คืออะไรเฮ้ยพลังงานเหมือนจะหมดเลยเราไปกินอันนี้พลังงานได้ไหม
Happy
อาใช่จริงๆด้วย
to me, la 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 la.
Happy birthday to me Scary ไม่รู้ว่าสิ่งที่จุดมันคือบั้งไฟมันไม่ใช่เทียนวันเกิด
Happy birthday to
ดูสิ่งที่เกิดขึ้น เรียบร้อยหน้า Scary เละเป็นโจ๊กเลย EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ